สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ Beng Beng Share It นะครับ ตัวนี้เขียนว่าเป็น four delicious taste in one bit นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับเวเฟอร์คาราเมล crispy นะครับ แล้วก็ช็อกโกแลต เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ และตัวนี้นะครับ Make in อินโดนีเซียนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับว่าช็อกโกแลตของอินโดนีเซียเนี่ย เฮ้ย มันจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะครับ ในนี้นะครับก็เขียนว่าเป็นกลูโคส ยี่สิบสองจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไขมันพืช ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แป้งสาลี สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซีเรียล เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มอลโตเดตรินนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นมผง สี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ผงโกโก้ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไขมันนม สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไข่ผง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค มีเท่านี้แหละจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วเขาเขียนตรงนี้นะครับ ว่ามี สิบ ชิ้นนะครับ มาแกะ แตรนแตรน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับในแพ็ค ก็เดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ว่าดูที่ว่ามันมีความแตกต่างกับไอ้อันใหญ่หรือเปล่า เพราะอันใหญ่พี่อันก็ชิมไปแล้วนะครับ นี่ แกะมาเป็นอย่างนี้นะครับ เอ้ย ชิ้นเล็กน่ารักดี ชิ้นเล็กน่ารักดี โอเค คราวนี้ชิมรสชาติ ก็ทำใช้ได้นะ อันนี้เอาตรงๆนะ ถ้าเกิดใครเคยกินแบงแบงไอ้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆมาแล้วล่ะ พอคุณมากินชิ้นเนี้ย คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่อั้น มันคุณ ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นแบงแบงครับ ไอ้ชิ้นหนาของแต่ละชั้นเนี่ย มันจะมีความแข็งมากกว่านี้ครับ เพราะแต่ละชั้นมันหนาไอ้เนี่ยมันมีชั้นดำเขาไหม มันมีชั้นดำเขา แต่ขณะเดียวกันชั้นมันก็จะบางกว่านะครับ เล็กกว่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวอันใหญ่แล้ว อันใหญ่รู้สึกว่า กินนะครับ ได้อะไรเต็มคำมากกว่า แต่พอเป็นอันเล็กไง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยกินเรื่อยๆถ้าเป็นคุกกี้อ่ะ อันนี้คือกินเรื่อยๆแบบคุกกี้นะ แต่ถ้าเป็นแบงๆที่ไหนอ่ะก็กินแล้วรู้สึกแบบไม่ขนมปังเพราะมันแบบ หนากว่านะครับ กัดก็ต้องใช้ความพยายามมากกว่านะครับ แล้วก็ เนี่ย มีความเหนียวของคาราเมลมากกว่า เพราะคาราเมลของแบงแบงไอ้ชิ้นใหญ่มันจะหนานะครับ ไอ้ตัวนี้ก็แบบว่า ถือว่าทำมันกินเล่นแล้วกัน แต่ว่าพูดตรงนะ ถ้าเกิดให้เทียบสองตัวนะ พี่จะชอบเป็นแบงแบงอันใหญ่มากกว่า เพราะมันแบบมีความหนา แล้วก็จะมีรสชาติแบบไอ้พวกคาราเมลอะไรนี่ออกมาชัดเจน ไอ้พวกเนี้ยเขาทำแบบอะไรครับ ย่อส่วนอ่ะ พอมันย่อส่วนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเล็กอ่ะ มันเล็กอ่ะ แต่ถามว่าสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยไม่อยากจะกินแบบอันใหญ่ๆครับ ก็อยากอยากกินจุกกินจิกอันนี้ถือว่ากินได้ดีนะ เพราะว่าไอ้แบงแบงอันใหญ่อ่ะ มันจะมีอะไร พวกคาราเมล พวกช็อกโกแลตน่ะติดฟันเยอะนะครับอันนี้ก็แบบมีติดฟันน้อยนิดนึงนะครับ แต่ก็ทำทำใช้ได้หนึ่งในเรื่องของการกัดที่มีความแตกต่างสองในเรื่องรสชาตินะไอ้ตัวนี้หวานน้อยกว่านะครับไอ้ตัวของคาราเมลอ่ะอย่างแรกก็คือว่ามันมีความหวานมากกว่า แล้วก็อย่างหนึ่งคือไอ้นี่เหมือนกับช็อกโกแลตเขาจะบางกว่า ความความเป็นเข้มข้นของช็อกโกแลตจะน้อยกว่าเพราะเขาใส่ช็อกโกแลตไปเทไปน้อยไงแต่แบงแบงอันใหญ่เนี่ยเขาราดไปเยอะนะครับก็จะมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตที่มากกว่าในอันใหญ่ด้วยนะครับก็โดยส่วนตัวชอบอันใหญ่มากกว่านะครับสำหรับพี่อันโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ